เด็กน้อยอายุหนึ่งปีครึ่งกำลังเล่นอยู่หน้าระเบียงเขากำลังจะปีนขึ้นพยายามปีนขึ้นบนขอนระเบียงด้วยความไร้เดนียงสา แมวตัวโตกำลังมองดูเด็กน้อยที่พยายามปีนขึ้นระเบียงแมวรู้สึกเป็นกังวลทันที น้องแมวพยายามปัดมือเด็กและน้อมตัวทำทีเหมือนกำจะกัดเด็กน้อยโดยหวังว่าจะเตือนเด็กให้เข้าใจถึงความเสี่ยงด้วยวิธีนี้ จากการใช้มือตบของแมวเพื่อเป็นการเตือนให้เด็กน้อยถอนมือออก การกระทำของแมวอาจจะดูดุดันแต่เพื่อความปลอดภัยของเด็กจากการกระทำนี้แสดงถึงว่าสัตว์เลี้ยงไม่เพียงเป็นสมาชิกในครอบครัวแต่ยังเป็นผู้เฝ้าระวังในความปลอดภัยให้เจ้าหนูน้อยในบ้านต้องชื่นชมน้องแมวกันหน่อย อ่ะฮ่าฉันก็เป็นนางแบบได้นะลองดูสักหน่อย แอคท่านางแบบสักนี้เสริมด้วยอุปกรณ์ช่วยสักหน่อยอ่ะใช่เลย นี่คือการเล่นซนของฉันช่างน่าเพลิดเพลินจริงๆให้อยู่กลางอากาศเหมือนได้บินขึ้นขาสองข้างลอยอยู่ เขย่าเข้าไปให้มันหักลงมาเลยฮ่าฮ่าฮ่า เออนะ น้องหมากำลังกินอาหารอย่างอร่อยแต่เจ้าของกลับมาวานให้เอาถุงขยะไปทิ้งนอกบ้าน น้องหมาถูกบังคับให้รีบเอาถุงขยะไปทิ้งใจก็คิดถึงความปลอดภัยของอาหารที่กินอยู่กลัวแม่ไก่ที่ยืนอยู่ข้างๆมาแย่งไปกิน เดินไปหลายก้าวนึกได้จึงหยุดแล้ววางถุงขยะลงวิ่งกลับมาช้าๆทำยังไงดีจะเอาขยะไปทิ้งหรือจะกินอาหารให้หมดก่อนดี แม่ไก่ยืนอยู่ใกล้ๆชามอาหารทำให้น้องหมากังวล นึกออกแล้วเอาฝามาปิดไว้ดีกว่าแค่นี้ก็ปลอดภัยละทำเสร็จน้องหมาก็คาบถุงขยะวิ่งออกไปที่หน้าประตูความฉลาดของน้องหมาคุณชอบไหม